นะคะคุณผู้ชมค่ะมาที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ตลกทั่วฟ้าเมืองไทยได้ไปร่วมไว้อาลัย แล้วก็ร่วมส่งยายชาเถิดเทิงเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
ในพิธีฌาปนกิจศพที่วัดรางหมันจังหวัดนครปฐมค่ะนำมาโดยนี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ พี่ใหญ่วงการตลกเนาะ
อืม ไอ้หม่ำ
พี่หม่ำ จ๊กมกค่ะ เป็นประธานในพิธีฌาปนกิจค่ะ คุณอาเจเร พี่เชษฐ์พี่เอเชิญยิ้ม พี่หยองลูกหยี พี่ออสโฟเอสค่ะ นายกโอบะเสียงเหน่อก็มา รวมไปถึงครอบครัวของยายชานะคะ ที่มาร่วมส่งดวงวิญญาณยายชาด้วยความโศกเศร้าคุณผู้ชม ความผูกพันและก็ความน่ารักของยายชาเนี่ย เพื่อนศิลปินตลกได้เล่าให้ฟังแบบนี้
ค่ะ
เห็นแกอารมณ์ดีผ่านหน้าจอแบบนี้นะ แต่เบื้องหลังเนี่ยแกเป็นคนสู้ชีวิตมากๆเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็แปลกไปกว่านั้นเลย ไม่มีใครเคยทราบว่ายายชาเนี่ยมีอายุเท่าไหร่ เพราะแกอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกันเอง
อืม
ไม่ต้องมาเกรงใจเรื่องวัยเรื่องอายุไงเดี๋ยวพอรู้ว่าถ้าอายุเยอะแล้วอาจจะไม่กล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อา พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
พอห่างหายจากงานในวงการค่ะ ก็ยึดอาชีพขายของนั่นแหละ จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต สิ่งที่อยากบอกยายชาค่ะ ก็อยากจะบอกแกว่าขอบคุณยายชานะ ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน
ค่ะ
เชื่อว่ายายชาได้ต่อสู้อย่างถึงที่สุดแล้วแหละ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว ด้านพี่หม่ำ จ๊กมกค่ะ ที่เคยร่วมงานกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะยายชาเนี่ยเป็นคนสนุกสนาน เข้าใจการเล่น
อืม
พอจะทราบข่าวมาว่าแกป่วย ชาติหน้าเนี่ยมีจริง อยากให้ยายชากลับมาเป็นตลกเหมือนเดิมค่ะ ไปฟังเสียงค่ะ
อืม
ให้ยายชาไป สู่ภพภูมิที่ดี ให้ยายชากลับมาเกิดเป็นตลกเหมือนเดิม
เราไม่คิดว่าเขาจะไปเร็วขนาดนี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาอายุ72แล้วเนาะไอเรายัง50กว่าเราก็ยังไปเรียกว่าเอ้ยมึงกูกันมาเราไม่เคยถามอายุกัน
แล้วยายชาก็ไม่เคยถือตัวนะ
ถ้าแกก็น่ารักแกไม่เคยถือตัว
อื
นี่แหละค่ะก็เป็นความรู้สึกนะคะของเพื่อนตลกด้วยกันเนาะคุณผู้ชมค่ะได้ยินพี่หยองเนี่ยพูดใช่ไหมว่าความน่ารักของยายชาเนี่ยอายุ
ม ค่ะ
72 แต่ว่าเป็นกันเองกับรุ่นน้องเนี่ยหลายคนคิดว่าอุ้ยเป็นรุ่นเดียวกัน
ค่ะ อืม โอ้
แล้วจะบอกว่าเลข 72 เนี่ย
รุ่นพี่แล้วนะ
อีกหนึ่งความหมายสำหรับนักเก็บสถิติคุณผู้ชมค่ะเรามีเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าเลขฝาโลงของยายชาคือเลข 027 อายุ
อุ๊ย อ๋อ ก็คือ
72 เลขโลง 027 อายุ
ความเชื่อชาวบ้าน ค่ะ
72 เลขโลง
ค่ะ
207 โอ้ห้ามหน่อยสิ
ค่ะๆแต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อเออๆ
ค่ะ คุณผู้ชมบอกเลยว่าอะไรจะบังเอิญขนาดนี้ตัวเลขชุดเดียวกันเลยนะ
ค่ะ อืม
หลายคนที่ไปร่วมตั้งจิตอธิษฐานเลยคุณผู้ชมคะ
อา ค่ะอืม
ยายชาเอ้ยยายชาตอนมีชีวิตเนี่ยมอบเสียงหัวเราะนะ
อ้อ
ความสุขให้กันแล้ว
ค่ะ
ตอนจากไปโอ้ยมือท่วมหัวขอโชคขอลาภด้วยเถอ่ะแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ใช อาสาธุนะคะก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งสตูนี่ยกมือขึ้นสาธุหมดเลยนะคะดิฉันบอกไว้ก่อน
เออ นะเห็นเงียบๆนะคะ
ค่ะ
งานศพก็ไม่กล้าเอิกเกริกนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็